ข่าวด่วนครับทุกคน ประกาศลงอีกหนึ่งคนนะครับ เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆหมอลำเนี่ยช็อกกันไปตามๆกันนะครับสำหรับพระเอกดาวร้ายเสียงสะกิดใจท็อปธนาชัยแห่งบ้านระเบียบวาทศิลป์นั่นเองครับ เรียกได้ว่านะครับทางด้านหนุ่มท็อปเนี่ยก็เผยภาพล่าสุดนะครับได้มีการเข้าไปกราบลาพ่อเอ๊ะนะครับแล้วก็ทีมงานผู้บริหารนะครับแล้วก็โพสต์ร่ายยาวด้วยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับทุกคนต้องบอกว่าในช่วงปิดฤดูกาลนี้นะครับเราจะได้เห็นครับทุกคนเหล่าบรรดาพระเอกนางเอกเนี่ยบางคนก็หวนขึ้นเวทีบ้างบางคนก็อำลาวงบ้างครับทุกคนในช่วงปิดฤดูกาลก็ถือว่าเป็นการที่อำลาอย่างถูกทำนองครองธรรมนะครับเรียกได้ว่าไม่มีใครว่าและแฟนๆหมอลำเนี่ยก็ชื่นชมด้วยซ้ำนั่นเองครับทุกคนทางด้านพระเอกเสียงดีนะครับเรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆเนี่ยก็ตกอกตกใจกันเหมือนกันแล้วก็หลายคนเนี่ยก็ยังยังแบบช็อกกันอยู่นะครับทุกคนเพราะว่าพระเอกท็อปธนาชัยเนี่ยอยู่กับทางด้านหมอลำระเบียบวาทศิลป์เนี่ยมายาวนานมากๆแล้วอุ้มอิมก็เพิ่งทราบนะครับว่าอยู่มาห้าปีแล้วครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าพระเอกคนนี้ถือว่ามากฝีมือและมากความสามารถมากๆล่าสุดครับทุกคนก็ได้ออกมาประกาศนะครับไปตามหาความฝันของตัวเองอีกหนึ่งขั้นนั่นเองครับซึ่งหนุ่มท็อปนะครับทุกคนก็ได้เขียนข้อความแบบร่ายยาวกันเลยทีเดียวครับเอาไว้แบบนี้ครับ อยู่ให้เขาว่าดีหนีให้เขาเสียดายตายให้เขาคึดฮอดของบ้านหลังนี้ที่เตือนใจผมเสมอนะครับในวาระนี้ผมท็อปธนาชัยขอกราบขอบพระคุณบ้านระเบียบวาทศิลป์นะครับบ้านหลังนี้ทำให้ผมมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับขอบคุณพ่อทั้งสอง คือผู้มีพระคุณสำหรับลูก พ่อครูแม่ครูทุกท่านคือผู้มีพระคุณสำหรับผมตลอดระยะเวลาห้าปีเต็มนะครับที่ผมได้เป็นลูกเต้าอยู่ที่นี่มีทุกอย่างเพราะบ้านหลังนี้ถึงเวลาแล้วนะครับที่ผมเนี่ยนะครับทุกคนจะไปตามหาความฝันเนาะนะครับพระเอกท็อปก็ได้ประกาศเอาไว้แบบนี้มีทุกอย่างก็เพราะบ้านหลังนี้ถึงเวลาแล้วผมเลยขออนุญาตประกาศนะครับแล้วก็ขอโอกาสลาพ่อทั้งสองเพื่อจะเดินตามความฝันอีกขั้นของผมนะครับและผมเนี่ยจะไปในทิศทางไหนยังไงจะทำอะไรอยู่ที่ไหนผมก็คือลูกระเบียบวาทศิลป์เหมือนเดิมนะครับขอบพระคุณนะครับแม่ครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานะครับหวังว่าจะมีโอกาสเราคงได้มาเจอกันใหม่ขอบคุณพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงนะครับผู้มีพระคุณทุกท่านที่น่ารักกับผมเสมอต่อจากนี้นะครับท็อปจะทำอะไรอยู่ที่ไหนก็ขอกำลังใจทุกท่านฮักแพงแล้วก็ติดตามผมเหมือนเดิมนะครับรักและผูกพันแล้วก็เคารพนะครับระเบียบวาทศิลป์ จากใจท็อปธนาชัยนะครับอ่านะครับทุกคนนี่คือพระเอกท็อปได้เขียนข้อความเอาไว้นะครับบนแฟนเพจของตัวเองนั่นเองครับทุกคนอ่ะวันนี้อุ้มอิมก็อ่านแบบสดๆแบบเรียวๆกันเลยทีเดียวนะผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยกันแล้วกันนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นพระเอกอีกหนึ่งคนที่เสียงดีมากนะครับอุ้มอิมเนี่ยเคยมีโอกาสไปดูหนุ่มท็อปนะครับได้ร้องเพลงแบบสดๆคือเสียงพุ่งเสียงกังวานมากๆครับทุกคนเราเนี่ยตอนแรกเราเราเราไม่ได้ติดตามพระเอกคนนี้นะเราเนี่ยได้ไปดูสดๆเรายังถามเพื่อนเลยว่า เสียงใครคนนี้คือใครแบบโอ้โหเสียงคือคือแบบเสียงดีมากแล้วก็สุดยอดมากๆนะครับนะทั้งนี้ทั้งนั้นครับทุกคนทางด้านพ่อเอ๊ะนะครับก็ได้มีการมาแชร์ต่อกับโพสต์นี้ด้วยนะครับเนาะแล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับก็ได้มีการมาแชร์ต่อนะครับเนาะก็ทำเอาแฟนคลับเนี่ยนะช็อกไปตามๆกันเหมือนกันนะครับทุกคนก็ได้ประกาศลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่ามกลางแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับได้มาแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวนะครับเนาะบางคนก็บอกว่าโชคดีนะพระเอกท็อปนาราชัยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับจะทำอะไรแม่ก็ขออยู่เป็นกำลังใจให้เสมอนะครับรวมถึงพิธีกรชื่อดังนะครับทางระเบียบวาทศิลป์ด้วยอย่างคุณแม็กนัทนรินทร์เนี่ยก็ได้มีการเขียนข้อความถึงด้วยนะครับบอกว่าคนคุณภาพอยู่ไหนก็มีแต่ความดีงามเจริญเด้อล่ะอยู่ไสก็เป็นพี่น้องกันคือเก่านะครับนะฮะนะ ก็เป็นกำลังใจให้ครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกว่าคือเป็นคนที่มีคุณภาพจริงๆนะครับแล้วก็แฟนๆหมอลำเนี่ยก็น่าจะติดตามแหละนะครับทุกคนเพราะว่าไม่ว่าจะไปอยู่วงไหนหรือไม่ว่าจะไปทำอะไรนะครับทุกคนแฟนๆหมอลำเนี่ยก็คงจะเข้าไปให้กำลังใจเหมือนเดิมเพราะว่าหนึ่งเลยเขาก็ได้มีการกราบลาแบบว่าถูกทำนองคลองธรรมนะครับไม่ได้แบบลงกลางฤดูกาล นะครับเนาะ นะครับเนาะอ่ะบางคนก็บอกว่าใจหายนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับทุกคนแฟนด้อมระเบียบวาทศิลป์เนี่ยก็มากดไลค์กดแชร์กันเยอะมากๆกันเลยทีเดียวนะครับอย่างที่บอกว่าระเบียบวาทศิลป์ตอนนี้เนาะเหล่าบรรดาพระเอกนางเอกก็มีหลายคนไม่ว่าจะเป็นน้องแต้วสุกัญญาน้องเต้าหยองยุคนเดชนะครับน้องท็อปนารากรแล้วก็มีอีกหลายๆท่านเลยนะครับที่เป็นตัวชูวงให้กับทางด้านระเบียบวาทศิลป์นะครับเราก็เชื่อว่านะครับนะน้องท็อปเนี่ยได้มีการออกไปแล้ว พ่อเอ๊ะก็น่าจะมีการแบบออดิชั่นเข้ามาเรื่อยๆนะครับทุกคนเนาะเข้ามาประดับวงเรื่อยๆนะจะได้แบบว่าอ่ะมีดาวร้ายเพิ่มมากขึ้นมาประดับวงการหมอลำอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนเนาะก็เป็นภาพที่อ่าอุ้ยมองว่าเป็นภาพที่น่ารักน่ารักนะครับเนาะซึ่งหนุ่มท็อปก็ได้ไปกราบลานะครับแล้วก็ไปไหว้นะครับพ่อเอ๊ะเนาะนะครับกับทางทีมผู้บริหารแบบคือลงด้วยดีครับทุกคนถ้าลงด้วยดีเนี่ย เอฟ ซี คือสนับสนุนนะ นะครับอยู่ให้เขาว่าดีหนีให้เขาเสียดายตายให้เขาคิดฮอดนะครับปรัญญาของบ้านหลังนี้นะครับทุกคนอันนี้คือปรัญญาเลย เขาเรียกว่าปรัชญาเนาะไม่ใช่ปรัญญาปรัชญาเออปรัชญาของบ้านหลังนี้นะครับนะเป็นวาระที่หนุ่มท็อปนราชัยนะได้มีการเขียนเอาไว้นั่นเองครับทุกคนเนาะกราบขอบคุณบ้านระเบียบวาทศิลป์บ้านฮักหลังนี้นะครับ โอ้โหอยู่มานานมากเลยนะ ห้าปีอะครับทุกคนอยู่นานมากๆแล้วก็เป็นเป็นคนที่แบบว่ามีเสียงมีเสน่ห์มากๆครับทุกคนก็แอบเสียดายอยู่นะแล้วอิมเนี่ยมองว่าทางด้าน คุณท็อปธนาชัยเนี่ย เหมาะมาก นะครับเหมาะมากกับกับเวทีนี้นะครับ เนาะมิมองว่าเหมาะกับเวทีระเบียบอะคือด้วยลุคเขาอะที่เป็นพระเอกที่แบบสง่านะครับเนาะ คือมิมองว่าเหมาะมากๆเลยแล้วก็โอ้โหช่วงนี้คือวงการหมอลำครับทุกคนใครจะเข้าใครจะออกเนี่ยคือเป็นเรื่องที่ปกติมากๆเลยแต่ว่าขอให้ออกในช่วงที่แบบว่า อ่ะจบฤดูกาลแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยจะได้ไม่มีใครแบบว่ามาคอรหานะ นะครับจะได้ไม่มีใครแบบว่ามาคอรหาว่าออกกลางฤดูกาลอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนอ่ะวันนี้อิมก็เอาภาพนะครับของน้องท็อปธนาชัยเนาะมาฝากทุกคนก็แล้วกันเนาะอย่างที่บอกว่าเห็นไหมฮะ อ่าหลายวงเขาก็มีการแบบ ออกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับอิมข่าวกระแสก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่คนไหนที่เป็นแฟนคลับน้องท็อปธนาชัยนะครับก็คอมเมนต์มาได้แล้วก็ส่งกำลังใจไปให้น้องกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับก็รักทุกคนนะครับ